มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กาละแมร์เผยเครื่องหน้าไทยๆของเธอจะเป็นแรงบันดาลใจให้หญิงไทยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆนะคะสำหรับพิธีกรสาวอย่างกาละแมร์พัชรศรีเบญจมาศที่สถานะตอนนี้โสดนะคะ แต่ว่าล่าสุดก็ต้องอิจฉากันทั่วหน้าสำหรับเสน่ห์ของความเป็นสาวไทย ที่ไปโดนใจชาวต่างชาติถึงขนาดเอ่ยปากบอกว่าเธอเอง beautiful มาก ซึ่งกาละแมร์เองได้เล่าผ่านรายการแฉว่าโปรไฟล์ของผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดานะคะ เป็นถึงเศรษฐีติดอันดับที่ 300 กว่าของโลกค่ะ คือเรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อตอนที่ดิฉันไปต่างประเทศในช่วงเวลาที่ผ่านมา ไปเล่นสกีที่แถวแถวเมืองกูเซเวลที่ฝรั่งเศส เป็นเมืองที่คนชอบมาเล่นสกีกันค่ะ แล้วก็มีครูสกีมาสอน ดิฉันก็เล่นสกีตอนบ่าย ปรากฏว่าครูสกีก็สอนอีกคนตอนเช้า แล้วไม่รู้ว่าครูสกีไปบรรยายสรรพคุณดิฉันยังไงไม่รู้ค่ะ จนคนที่ตอนเช้าที่เรียนกับครูอยากจะเห็นหน้าดิฉันมากค่ะ เราถามครูไปว่าพูดอะไร เขาก็บอกว่ามีลูกค้าคนหนึ่งซึ่งก็หมายถึงเรานะคะ บอกว่าอายุ 45 แต่ว่าหน้าเหมือน 30 โอ้โห พูดดีมาก เราได้ยินแบบนั้นอยากจะจ้างต่ออีกสัก 3 เดือน เขาก็ถ่ายรูปเราไปค่ะ เอาไปให้คนที่เรียนตอนเช้าดู ปรากฏว่า เขาก็บอกว่าขอเลี้ยงข้าวได้ไหม ฉันเองไม่ได้คิดอะไรนะคะ ก็ง่ายๆสบายๆ มันเป็นร้านอาหารที่อยู่กลางแจ้ง ตรงลานสกีค่ะ แล้วก็มีครูสอนสกีไปด้วย ซึ่งเราก็ถามว่าเขาชื่ออะไร เราเองจะได้เรียกชื่อเขาถูก พอเขาส่งชื่อมาเราก็ไปเสิร์ชหานะคะ ว่าเขามีโปรไฟล์อะไรบ้าง จะได้ทักทายกัน พูดคุยกันถูกคอ พอเจอปุ๊บว้าย เป็นเศรษฐีระดับโลก ดิฉันจะพูดจายังไงคะ เพราะว่าพูดคนละภาษากันด้วย เขาเองไม่ได้พูดอังกฤษไง แต่เราก็ไม่อะไรนะ เป็นเพื่อนกันกินข้าวกันค่ะ แต่เขาไม่ได้เชิงจีบนะคะ แต่ถ้าให้ฉันพูดเองเดี๋ยวคนก็มาเม้นว่าดิฉันอีกค่ะ เขาก็พูดว่า beautiful นะ แต่ด้วยความที่หน้าคนเอเชียด้วยแหละ และความที่มาถึงปุ๊บด้วยธรรมเนียมฝรั่งเศสหรือว่าด้วยอะไรก็ไม่รู้ มาจุ๊บแก้มซ้าย จุ๊บแก้มขวาที ซึ่งแค่2ทีก็น่าจะพอนะคะ แต่นี่ล่อไป10กว่าเลยค่ะ พูดเลยนะคะว่าเรื่องนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงไทยทุกคนว่า อยู่เมืองไทยเราอาจจะงั้นๆ ไปเมืองฝรั่งปุ๊บคุณคือของหายาก ซึ่งทั้งลานสกีดิฉันโดดเด่นมากนะคะ และเขาไม่รู้ว่าเราเป็นใคร ซึ่งพอวันที่2เขาเพิ่งจะรู้ว่าเราเป็นใครค่ะ เพราะเขามานัดอีกที นัดกินข้าวกลางวันกันอีกไหม ถามว่าตอนนี้ยังติดต่อกันไหม ก็มีนิดๆหน่อยๆค่ะ จริงๆเขาก็น่ารักนะคะ และถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆในการไปต่างประเทศค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ